ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกระโดดโลดเต้นช่วงโดดสู่ดวงดาวและรายการห้าพารวยนะครับกับผมกิรติอนันต์สวนชัยครับ
สวัสดีประการค่ะ
นะครับรายการของเราออกอากาศทางช่อง Super Model Network หนึ่ง สามและสิบครับวันนี้รู้สึกตื่นเต้นนะ
ค่ะ
นะครับมีพี่มานั่งข้างๆผมมาคุณอภิญญา
สาวสวยนะคะ
นะครับแนะนำตัวนิดนึงสิ
ค่ะพี่ชื่อทิพประภาคมเทพกุลเศรษฐ์นะคะพี่อยู่เอ่อนครราชสีมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับพี่ทิพประภามีชื่อเล่นไหมครับ
ค่ะพี่แจงค่ะ
พี่แจงของเรานะครับ
โคราช
นะครับนครราชสีมาเมืองยะโมของเรานี่เอง
นะคะ อ่าใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ไปเที่ยวได้ไหม
ได้เลยค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
จะพาไปเที่ยวไหนครับ
ออกปราสาทหินพิมายนะคะ
หนึ่งเลยครับ
แล้วก็เอ่อไปเที่ยวด่านเกวียนนะคะ
ค่ะ
สองแล้วครับ
จ้าแล้วก็เอ่อไปไหว้อนุสาวรีย์ยะโมเราเนาะ
อันนี้ขาดไม่ได้ครับ
ไปปักธงชัยแหล่งผ้าไหมของเราด้วยค่ะ
ท่องเที่ยว
เยี่ยม
ค่ะ
นะคะ
มากนะครับนะครับพี่แจงครับ
ค่ะ
พี่แจงครับ วันนี้นะครับมาเล่าเรื่องอะไรดีๆนะครับมาให้เราฟังหรือเปล่านะครับเมื่อกี้หลังไมค์นะครับรู้สึกว่าจะมีน้ำอะไรสักอย่างที่เป็นนาโนครับคุณปัญญา
อ่า
นะครับเล่าให้ผมฟังหน่อยสิผมสนใจผมผมเห็นมันฉีกแล้วมันฟุดขึ้นมาเลยอ่ะ
ค่ะ
ตัวนี้
เออ
ค่ะค่ะอ๋อพอดีน้ำที่ว่านี่ก็คือเป็นน้ำแร่โอกุม่านะคะ
โอกุมา
เพราะว่าค่ะมีมีคนแนะนำให้พี่แจงใช้ปกติแล้วเราก็ใช้อยู่ทั่วไปของยี่ห้ออื่นๆนะคะ
อืม
ครับ
แต่มันก็
ค่ะ
ธรรมดานะคะแค่ว่าให้เราสดชื่นแป๊บเดียวก็หมดไปนะคะ
ครับ
อืม
แต่พี่แจงมาเริ่มใช้ตัวไออูโกม่าของเราเนี่ย คือทำให้รู้สึกว่าเวลาเราฉีดพ่นไปเนี่ยหน้าเราจะสดชื่นแล้วก็เต่งตึงขึ้นมานะคะแล้วก็
หน้าก็จะตึง
อืม
อ่าแล้วก็มีออร่า
อือหือ
อืม
อ่าจากหน้าที่เราเหี่ยวเฉาอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราเต่งตึงเวลาเราแต่งหน้าหรือจะออกงานเงี้ย
อืม อ๋อ
อ่าทำให้เราดู bright ขึ้นมาเลยนะคะ
ไร
ดูขาวขึ้น
ค่ะถูกต้องค่ะ
อ่
อ๋อ
สว่างขาวขึ้น
า
อ๋อฮะอ๋อ
เลย
แล้วแล้วแล้ว
ฮะอ๋อฮะ
แล้ว
ผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องกระฝ้าก็จะจางหายไปหรือเปล่าคะช่วยด้วย
อ่าช่วย ช่วยด้วยค่ะเพราะ
อือ
นะโอ
เมื่อก่อนพี่แจงน่ะจะ
หือ
้
มีรอยตีนกาเยอะมากเท้ากาเนี่ยค่ะเท้ากาเนี่ย
ค่ะ
อื
แล้วแล้วแล้วพี่แดงใช้ยังไงคะตัวเนี้ยค่ะ
ม
ก็พี่แจงก็จะพ่นพ่นได้ไม่ไม่จำเป็นว่าเราต้อง fix เวลานะคะก็คือ
อืม
เราหน้าเราตากตามมามากๆทั้งวันทีเราเมื่อย
อืม
อ๋อเรา
ล้าแล้ว
อืม
ก็พ่นพ่นได้เลย
เราก็พ่นค่ะ
อื
อ๋อฉีดพ่นฉีดพ่น
สักพักเราจะ
ม
ฉีดพ่นอย่าง
ปิ้ง
สดชื่น
เงี้ยเลยนะคะ
ปิ้ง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 เลย
ค่ะค่ะบางทีขณะที่พี่แจงขับรถเดินทางไกลๆ
อืม
อืม
ปกติคนอื่นเขาใช้ยาโดปใช้กระทิงแดงใช้อะไรกันนะคะ
นุ่นนั่นนี่เอ็ม
ค่ะ
แต่พี่แจงไม่ค่ะพี่แจงพกน้ำแร่ค่ะ
นุ่นครับ อืม
เวลาเราง่วงๆขึ้นมาเราฉีดเลยค่ะหน้าเราจะสดชื่นขึ้นมาแล้วเราจะขับรถต่อได้
อ๋อ
อ๋อนะครับดังนั้นไม่มีคาเฟอีนด้วย
อย่างสบายค่ะ ค่ะ ไม่มีด้วยปลอดภัยแล้วสวยด้วย
ยุยสุดยอดมาก น่านะสินะครับทำไมถึงรู้จักนะครับไอ้น้ำนาโนนี้
<laughs> ค่ะค่ะ ก็พอดีมีเอ่อเพื่อนมาแนะนำให้ใช้นะคะพอดีวันนั้นพี่แจงมาเที่ยวที่บริษัทแองเจิล
ค่ะ
ครับ
ค่ะเน็ตเวิร์ก
อ๋อสินค้าตอนนี้ของบริษัท Angel Network
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
พอดีก็มีคุณเฟิร์นมาบรรยายแล้วก็แนะนำให้ลองทดลองใช้กัน
อืม อ๋อ
แค่
อืม
ฮะ
เพียงใช้ครั้งแรกก็ประทับใจเลยค่ะ
อืม
วันแรกที่ใช้ก็ประทับใจในสินค้าตัวนี้แล้วนะคะ
นั่นแหละค่ะวันแรก ค่ะค่ะแล้วก็ราคาของเราก็ไม่แพงนะคะราคา
อืม
อืม
ถูกมาก
บอกได้ไหม บอกได้ไหมกี่พันครับเนี่ยขวดหนึ่ง
โอ้โอ้โห แพงไปค่ะในหนึ่งพันนะคะ
อ๋อ
ของเราจะอยู่แค่หลักร้อยเท่านั้นนะคะ
โอ้ หลักร้อยเหรอคะ
หลักร้อยแต่
เออ
อืม
มาตรฐานเกินร้อยนะคะ
อ๋
อืมเพราะตอนนี้เป็นสิน
ค่ะ
อ
ค้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
หมายความว่านะครับน้ำแร่จาก
อ๋อ
ค่ะ
ทะเลลึกนี้นะครับ
ค่ะ
ซื้อได้ในราคานะครับที่หลักร้อยไม่ใช่พันแน่แน่ใจนะ
ค่ะไม่ แน่ใจค่ะชัวร์ค่ะ
ไม่โกหกนะ เท่าไหร่ครับ
อ่าอยู่ในราคาสมาชิกเรานะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ซื้อได้จริงๆเหรอ
ค่ะห้าร้อยได้จริงๆเลยนะคะ
ว้าวไม่น่าเชื่อเลยนะ
ติดต่อ
เออ
คะเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบบาท
มาที่ Angel Network เราได้
ขอเบอร์หนึ่งครั้งเลยครับขอเบอร์เลย
ค่ะศูนย์สอง เอ่อสี่สองสามสองเอ้ยศูนย์แปดเก้า
ครับ
สี่สองสามสองศูนย์หกสามพี่แจงนะคะจากโคราชค่ะ
อีกครั้งครับ
ศูนย์แปดเก้า สี่สองสาม สองศูนย์หกสามนะคะ
กับราคาเท่านี้เองนะครับ
ค่ะกับราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ
อืม
เท่านั้นเองนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับคุณแจงเนี่ยแกยังประสบความสำเร็จในธุรกิจด้วย
ค่ะ ค่ะ
แย้มเคล็ดลับให้นะครับชาวโคราชฟังนิดหนึ่งสิครับว่าทำยังไงถึงประสบความสำเร็จในธุรกิจตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะ โห ธุรกิจของเราง่ายมากนะคะ สมัครเป็นสมาชิกทุกอย่างฟรีหมดนะคะนายแองเจิลไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะ
อ๋อ
ฟรีหมดครับ
ฟรีหมดค่ะ
ฟรี
ครับ
แล้วไม่ต้องไปขายของนะคะแค่เราใช้ดีแล้วบอกต่อเท่านั้นค่ะรายได้เราจะกลับมาเลย
ครับ อืม
แค่ใช้ผลิตภัณฑ์
ค่ะคือ ค่ะโดยใช้
อืม
อ่าค่ะ
ผลิตภัณฑ์ใช้ดีแล้วบอกต่อเท่านั้นละค่ะ
ค่ะ
อืมนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชื่อ
ค่ะเอ่อน้ำแร่โอกุม่าค่ะ
น้ำแร่โอโกมาฉีดเสร็จปุ๊บเราก็บอกเพื่อนว่าฉันฉีดตรงนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะฉีดให้เพื่อนทดลองก็ได้นะคะไม่เป็นไร
อืม
อืมพอบอกต่อเสร็จปุ๊บตอนนี้ได้กี่แสนครับ
คนละเฟส ค่ะ อ๋อตอนนี้เออพี่เจงเพิ่งเริ่มเข้ามาทำธุรกิจนะคะ
แค่บอกต่อเนี่ย ครับ ครับ
ค่ะ
คือตอนนี้ก็ยังอยู่หลักหลักห้าอยู่นะคะหักห้าห้าหลักห้าก็คือหลักหมื่นอยู่นะคะ
อ๋
หลักหมื่น
เพราะเพราะเพิ่งเข้ามาก็แต่
อ
อ๋อก็
ก็ดีนะคะ
หลัก
อืม
เพราะว่า
หมื่น
ไปเป็นลูกจ้างเขาตอนนี้ปริญญายังได้แค่หมื่นห้านะคะแต่
อืม
อืม
พี่ทำไปสบายไปไปไปมามาอยู่แค่เนี้ยพี่ได้เดือนหนึ่งสามสองสามหมื่นบาทก็โอเคแล้วค่ะ
อืม อืม
สำหรับเสริม
สองสามหมื่นบาทต่อเดือน
ค่ะ
นะคะ
รายได้เสริมๆนะ
อืม
อ๋อ
คะ
นะครับเมื่อกี้แอบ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 หลังไมค์พอดีพูดถึงเลขห้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ Angel เนี่ยมันมีคำว่าเกี่ยวข้องกับเลขห้าอะไรบ้างครับ
โอ้ทุกอย่างเลยสินค้าเราลงท้ายด้วยห้าเกือบทั้งหมดเลยนะคะ
อืม อ๋อแล้วแล้วแล้ว
โอ
มีเศษ
้
แล้ว
ห้าหมด
รายได้ถึงห้าชั้นด้วย
ค่ะห้าชั้นลึกเลยค่ะ เฉพาะค่าแนะนำนะคะ
อ๋อ อืมและรายได้ออกทุกห้าวัน
อืม
ทุกห้าวันด้วยเลข
ด้วย โอ้
ห้าชั้น
ห้าเป็นเลข
โห
ลึกแล้วก็ห้า
นำโชคของเรา
ห้าวัน
วัน
ค่ะห้าชั้นลึกและห้าวัน
นะครับ เออ
รายได้ทุกห้าวัน
นะครับ
แล้วได้ยินข่าวว่าเขามีปุ๋ยอะไรนะ
ค่ะ
เอ ห้าห้าห้าด้วยอะนะใช่ไหมคะโอ
ใช่ค่ะเอห้า
้
อืม
โรตัส
เอห้า
ค่ะ
Lotus
ค่ะจะเป็นปุ๋ยที่ใช้ดีมากนาโนของ
อืม
อือฮึ
เรานะคะ
นะครับ
อืม
ประหยัดต้นทุน
เยี่ยมมากครับก็เรา
อืม
ค่ะ
จัดกันไปนะครับอยากฝากอะไรนะครับให้กับพี่ๆน้องๆนะครับชาวไทยและชาวโคราชครับ
ค่ะ ค่ะถ้าเอ่อเอ่อพี่น้องชาวไทยทุกคนแล้วก็ชาวจังหวัดโคราชทุกคนนะคะ ถ้าท่านเอ่ออยากสนใจใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ Angel Network นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตามเบอร์โทรที่บอกเมื่อกี้นะคะ
อีกครั้งเลยครับ
ค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด เก้า ค่ะสี่
ครับ
สอง สาม สอง ศูนย์ หก สาม นะคะเอ่อแล้วก็ท่านที่ปัญหาสุขภาพไม่ดี
ครับ
ค่ะอยากมีสัดส่วนที่สวยงาม
ครับ
ค่ะ
เอ่อเอ่อทุกสิ่งทุกอย่างของเรามีหมดนะคะไม่ว่าผลิตภัณฑ์ของเรา
ครับ
อืม
มีกว่าพันกว่าชนิดนะคะ
อืม
พันกว่ารายการ
ก็คือ พันกว่ารายการคือมีทุกอย่างทั้งเครื่องเกษตรทั้งอะไรความงามกินอะไรมีทุกอย่างค่ะ
ใช่ว้าวมีเยอะมากนะคะ มีอะไรก็โทรเข้ามาปรึกษาพี่
อือหือ
ค่ะโทรปรึกษาได้
แจงได้
อยากได้แฟนครับ
นะคะ อยากได้แฟนก็ก็เดี๋ยวไปปรึกษากันที่ย่าโมก็ได้
<laughs>
หลังย่าโมนะคะ
เออ
โอ้เวลามันสั้นนะคุณพิญญานะครับนั่ง
ค่ะ
ค่ะ
นั่งกับคุณแจงแป๊บเดียวเวลามันวิ่งไปหมดแล้วอะนะครับหวังว่าคุณแจงนะครับคงให้เกียรติรายการเราบ่อยๆเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
นะครับกับรายการฮาพารวยนะครับและรายการกระโดดโลดเต้นช่วงกระโดดสู่ดวงดาวนะครับกับผมกิรติอนันต์สวนชัยครับ
ค่ะ
อภิญญานิรการค่ะ
รายการของเราออกอากาศทางช่อง Super Model Network หนึ่ง สาม และ สิบ วันนี้ขอลาไปก่อนคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ